ฮัลโหล
สวัสดีค่ะวันนี้
วันนี้อยู่ที่รักกาวันนี้อยู่
อยู่ที่ไหน ที่เธอทะเลเจ็ดสิบแปดค่ะ
เชอเลสน่ะ
ทะเลเจ็ดสิบเอ็ด
ตัวเล็กเจ็ด แปด
เจ็ดเอ็ด
แปด
เจ็ด
เจ็ดแปด
วันนี้เราไม่ได้มากันสามคน
แน่นอน
มีฝั่งโน้นด้วย
เรา
เรามีสมาชิกสองคน
อ่า
ไม่ได้ก็ก้มหน้าก้มตา
เอาเอาอันนี้เอาอันนี้สวยสวยสวยโอเคโอเค
หน้าโหมากค่ะ
เอ อ
ไอ้อายบอกได้
หลังจากไม่ได้ปาร์ตี้นานมาก
เฮ้ยแล้ว
พอมาหันมาเชื่อป่ะว่าเธอแบบมองสักพักหนึ่งนะมีคนอยากเติร์เชื่อดิ
ใช่
เรา
คือไม่ได้
ถามว่าซับมีปะ
ห่าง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 เหล้าห่างเบียร์กันนานมากเลยจัดสักหน่อยนึง
เฮ้ยแล้วไม่ได้พบกันแบบนี้นานมากแล้วนะ
ชนแก้ว
ใช่
ไม่มีเหล้าไม่มีเหล้า
แน่คมมาก
อย่าตกใจนะอย่าตกใจนี่โค้ก
โค้กโค้กโค้กมันใส่น้ำเปล่าเยอะมันก็เลยเป็นไอ้นี่เป็นสีเดี๋ยวเจอน้องเขานะเขาบอกว่ากินเหล้าไม่ดีพี่
นะครับอ่ะเดี๋ยวมีน้องสาวขึ้นมาช่วยเรานะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง
แต่ละคนอีนี่แดกน้ำเปล่า
นะฮะน้องฝนอยู่ไหนเอ่ยโอ้โหตัวเล็กมากมองไม่เห็นเลยนะฮะนี้
โอ๊ย วิ่งมากอะกระเป๋าวิ่งมากเลย
อ่ามามาช่วยกันเรามา
ไอ้ คนนี้ออกสื่อได้ปะเนี่ย
เออ
เฮ้ยไม่ได้ออกสื่อไม่ได้
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อุ้ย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 
มันออกตั้งแต่ทีแรกแล้วว่าทำหน้าเหวอเหวอป่าจะเจอ
อ่ะเดี๋ยวขอเสียงตบมือให้น้องฝนเลยครับผม
กับเข้า
ใคร
ถ้าลูกค้าหลายๆท่านนะครับอยู่แถวนี้ก็จะเจอ
ไม่เมื่อกี้ชื่อชื่อเมย์เป็น
ชื่อเม
เขา
เป็นน้องนะที่
ย์ค่ะ
รู้จักผมมาหรือเปล่าเนี่ยเสื้อ
ทำงาน
ใช่ใช่แต่
เนี่ย
อาจจะหน้าคล้ายหน้าคุ้นๆ
หน้าตาเหมือนเพื่อน ที่เขาเวลากู
ดูเสียงก่อนนะครับผมไม่เอา
ค่ะ ไปซื้อยาอยู่เหรอคะ
ใช่แล้ว
ไม่ก็เห็นน้องบอกว่ายาหมด
อ๋อ
ไปแล้วไปแล้วนะ
ตัวเล็กมากครับตรงนี้